คือสถานการณ์วันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่อง ที่ผู้อาวุโส
ครับ
ในประเทศนอกพรรคเพื่อไทย
ครับ
ผู้อาวุโสในประเทศนอกพรรคเพื่อไทย
ครับ
บอกผ่านมายังอำมาตย์ในพรรคเพื่อไทย
ครับ
บอกว่า ให้ แก้พรบนิรโทษกรรมอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้
ครับ
ต้อง set zero ประเทศไทย
ครับ
นับหนึ่งใหม่ประเทศไทยเริ่มต้นใหม่ประเทศไทย
ครับ
ซึ่งผมว่าแผนนี้เนี่ย เป็นแผนที่ จ้องทำลายพรรคเพื่อไทย
ครับ
อย่างชัดๆเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าผู้อาวุโสท่านนั้นเนี่ย ต้องการเริ่มนับหนึ่งประเทศไทยเริ่มต้นกันใหม่เนี่ย จะต้องบอกพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
อืม
ครับ
ว่าอย่าออกมาทำอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
อย่าออกมาชุมนุมอย่างนี้
ครับ
พวกคุณบอกแต่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
ให้ทำอย่างนี้ ให้นับหนึ่งประเทศไทยใหม่
ครับ
และให้นิรโทษกรรมเหมาเข่ง
ครับ
แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ย หวังดีประสงค์ร้าย
ครับ
ต่อประเทศไทยหรือเปล่า
ครับผู้อาวุโสของพรรคที่ประธานโทษนะคุณ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หวังดีประสงค์ร้าย หวังดีประสงค์ร้ายต่อพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
กับคุณวรชัยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ผู้อาวุโสของพรรคเพื่อไทยที่คุณวรชัยพูดถึงเนี่ยคือเจ้าของวาทกรรม
ผมไม่ได้บอกว่าผู้อาวุโสของพรรคเพื่อไทย
Set Zero อ๋อครับ
ผู้อาวุโสของประเทศไทย
ครับอ๋อครับ
อืมค่ะ
ผู้อาวุโส ของผู้อาวุโสเนี่ย ในประเทศไทยนอกพรรคเพื่อไทย
ครับ
อ๋อ
ครับครับเชิญต่อครับ
พูดอย่างนี้เลยดีกว่านะ
ครับผมครับ
แล้วก็เชื่อมมายังอำมาตย์ในพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
ครับ
ว่าจะต้อง set zero ประเทศไทยนับหนึ่งใหม่ประเทศไทยแล้วให้ออกพรบ ฉบับนี้นี่ถือว่า
ครับ ฮะ
เป็นการหวังดีประสงค์ร้ายต่อประเทศไทย
ครับ
อืมค่ะ
นี่เป็นการทำให้ สร้างความแตกแยกระหว่างพรรคเพื่อไทยกับคนเสื้อแดง
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นการที่จะต้องการให้พรบฉบับนี้เนี่ยเรียกแขก
ครับ
ให้พรรคประชาธิปัตย์มาล้มรัฐบาลนะครับ
ครับฮะครับ
ถ้าล้มไม่ได้เนี่ย นายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพ ก็ได้รับการนิรโทษกรรม
ครับ
คือวันนี้พรรคประชาธิปัตย์มีแต่ได้กับได้แ
ค่ะ
ครับ
ผนนี้เป็นการช่วยพรรคประชาธิปัตย์ล้มรัฐบาล
ครับ
อืม
เป็นการฟื้นคืนชีพให้พรรคประชาธิปัตย์
ฮะ
นี่คือสิ่งที่ มันกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
ครับ
ผมก็คิดว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่าหลงกล กับไอ้ผู้อาวุโสคนนั้นเลย
ครับ ฮะ
เพราะว่าเขาหลอก
ค่ะ
เขาพูดเรื่องนี้มาตั้งหลายรอบแล้ว
ครับ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เห็นด้วยนะ
อืม
เอาแค่นี้ก่อนนะผมกำลังขับรถอยู่ด้วย
ครับ